Dime อัปเดตหุ้นอเมริกาวันที่ 23 กรกฎาคม 2025 นะครับ ช่วงนี้ดัชนี S&P 500 ก็เริ่มทยอยขึ้นนะครับ วันนี้เมื่อวานนะครับ Google ก็ถือว่าขึ้นมาประมาณ 0.65% 5 วันย้อนหลังนะครับ Google ก็ขึ้นมาละ 5% นะครับ 1 เดือนล่าสุดหุ้น Google บวกมา 15% นะครับ เพราะว่ากระแส AI เริ่มมาแรงแล้วก็ Google ก็มีรายได้จากค่าโฆษณาในเว็บไซต์แล้วก็ YouTube นะครับ PE ในกลุ่มเทคโนโลยีก็ Google ก็ถือว่าถูกที่สุดนะครับ ตัวอื่น PE หรือว่าค่าเข้าสู่ความแพงจะอยู่ที่ประมาณ 30 เท่าถึง 40 เท่า แต่ว่า Google เนี่ยอยู่ที่ 21 เท่านะครับ แล้วก็ในปี 2023 ที่ผ่านมาเนี่ย Google ก็มีการประกาศจ่ายเงินปันผลครั้งแรกพร้อมกับ Facebook นะครับ ซึ่งหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยก็จ่ายเงินปันผลไม่ถึง 1% นะครับ เพราะว่าบริษัทต้องการเงินไปลงทุนนะครับ แล้วก็ AI อย่าง Gemini ที่ใช้ Veo 3 ในการสร้างวิดีโอแล้วก็พากย์เสียงเป็นวิดีโอเคลื่อนไหวก็เริ่มเปิดงานใช้ในประเทศไทยในเดือนกรกฎาคมปีนี้นะครับ มาดูที่ Starbucks นะครับ หุ้นที่มาเงียบๆนะครับ ใน 1 เดือนล่าสุดก็บวกมา 4.1% นะครับ ใน 1 ปีล่าสุด Starbucks SBUX ที่ขายเกี่ยวกับเครื่องดื่มแล้วก็ขนมเค้กแล้วก็พวกแก้วนะครับ ก็บวกมา 22% ในรอบ 1 ปีล่าสุด เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลง CEO นะครับ เอา CEO ของ Chipotle ที่เป็นร้านอาหารในอเมริกามาเป็น CEO Starbucks นะครับ ก็ Starbucks เองก็มีการจ่ายเงินปันผลอยู่ที่ 2.6% นะครับ จ่ายทุกๆ 3 เดือนหรือว่าแต่ละไตรมาส 1 ไตรมาสก็เท่ากับ 4 เดือน เช่นไตรมาส 1 ก็จะเดือนมกราถึงเดือนมีนานะครับ มาดูที่ลูกพี่กลุ่มเทคโนโลยี AI ก็คือ NVIDIA ที่ผลิตการ์ดจอนะครับ 1 ปีล่าสุดก็ขึ้นมา 41% นะครับ 1 เดือน Year to date บวกมา 24% นะครับ ในรอบ 5 ปีย้อนหลัง NVIDIA ก็บวกมาถึง 1,500% เพราะว่ากระแส AI มาแรง แล้วก็คนใช้ AI ในการทำงาน แล้วก็บริษัทเทคโนโลยีนะครับ มีการลงทุนใน AI PE ก็อยู่ที่ประมาณ 55 เท่านะครับ การเติบโตยอดขายก็บวกมา 12% นะครับ NVIDIA ก็จ่ายเงินปันผลค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าบริษัทเอาเงินไปลงทุนขยายธุรกิจ มาดูที่ Tesla บ้างนะครับ อีลอนก็ตั้งพรรคการเมืองของตัวเองนะครับ เรียกว่าพรรคอเมริกัน จริงๆบริษัทคนที่ ทำธุรกิจเขาไม่นิยมเล่นการเมืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทในไทยหรือว่าอเมริกานะครับ เพราะว่านักลงทุนจะไม่เชื่อมั่นการเคลื่อนไหว เป็นนักการเมือง เพราะว่าจะไม่ได้โฟกัสธุรกิจนะครับ มาดูที่ 6 เดือนย้อนหลังนะครับ Tesla หรือ TSLA ก็ลบ 20% นะครับ year to date หรือว่าตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 23 กรกฎาคมก็บวกลบ 17% 1 ปีล่าสุดบวกมา 32% นะครับ Tesla เนี่ยเป็นหุ้นที่ ขึ้นแรงแล้วก็ลงแรงนะครับ ราคาจุดสูงสุดตลอดกาลอยู่ที่ประมาณ 470 ดอลลาร์ ที่ตอนที่ โดนัลด์ทรัมป์ชนะเลือกตั้งเพราะว่าอีลอนไปช่วยทรัมป์หาเสียงครับ แต่หลังจากนั้นราคาหุ้น Tesla เนี่ยก็ร่วงลงไปประมาณ 230 ดอลลาร์ แล้วก็ตอนนี้เด้งมาที่ 332 ดอลลาร์นะครับ 5 ปีล่าสุดหุ้น Tesla บวกมา 200% ครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ PE Tesla ถือว่าแพงมากนะครับ อยู่ที่ 180 เท่านะครับ แล้วก็การเติบโตของยอดขายลดลงลบ 25% เพราะว่าโดนกดดันจากสินค้าจีนที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเช่น BYD นะครับ แต่ Tesla ก็ ยังขายรถได้เรื่อยๆ แล้วก็มีธุรกิจพลังงานครับ มาดูตัวต่อไปก็คือ WDC หรือ บริษัท Western Digital นะครับ ที่ทำเกี่ยวกับผลิตฮาร์ดดิสก์แล้วก็ memory ที่ใช้ในโทรศัพท์นะครับ ก็ 1 เดือนล่าสุดบวกมา 13% นะครับ Year to date หรือตั้งแต่ ปีใหม่ก็บวกมา 12% 1 ปีล่าสุดลบ 8% นะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ จากราคา 31 ดอลลาร์ ถ้าเราดูย้อนหลังไป 3 เดือนเนี่ยก็ แสดงว่าหุ้น WDC หรือ Western Digital เนี่ยขึ้นมา 1 เด้งแล้วนะครับ มาดูที่อัตราการจ่ายเงินปันผลก็อยู่ที่ 0.15% นะครับ บริษัท จ่ายเงินปันผลค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับ WDC นะครับ มาดูที่ตัวต่อไปก็คือ STX หรือว่าบริษัท Seagate นะครับ ที่ทำธุรกิจเหมือนกันที่เป็นคู่แข่งกับ Western Digital นะครับ 1 เดือนล่าสุดบวกมา 12% นะครับ 6 เดือนล่าสุดบวกมา 35% Year to date บวกมา 70% แล้วก็ 1 ปีล่าสุดบวกมา 38% นะครับ แต่ Seagate เนี่ยจ่ายเงินปันผล เยอะกว่า Western Digital นะครับ อยู่ที่ 1.9% แล้วก็เงินปันผลต่อปี อยู่ที่ 2.86 ดอลลาร์นะครับ ความถี่ในการจ่ายเงินปันผลอยู่ที่ 3 เดือน ก็คือแต่ละไตรมาสนั่นเองนะครับ ตัวต่อไปก็มาดูที่ลิลลี่นะครับ ที่ทำเกี่ยวกับบริษัท ทำยา พวก เบาหวานนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ลดน้ำหนัก 1 เดือนล่าสุดบวกมา 1.8% year to date ก็บวกมา 0.6% นะครับ แต่ถ้าเราดูเป็นช่วงๆเนี่ย ลิลลี่ก็ถือว่า ราคาหุ้นขึ้นลงค่อนข้างแรงนะครับ all time high หรือจุดสูงสุดตลอดกาลอยู่ที่ 920 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ เคยลงไปลึกถึง 725 แล้วก็เด้งมาที่ 776 ดอลลาร์นะครับ ลิลลี่ก็จ่ายเงินปันผล 0.73% หรือว่าเงินปันผลที่จ่ายใน 1 ปีก็อยู่ที่ 5.6 ดอลลาร์นะครับ วันขึ้นเครื่องหมาย XD รอบต่อไปก็คือ วันที่ 10 กันยานะครับ เวลาเราซื้อหุ้นเราอยากได้เงินปันผลเนี่ยเราต้องซื้อก่อนมันขึ้นเครื่องหมาย XD นะครับ ก็คือ อันนี้หุ้นลิลลี่ก็คือขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 10 กันยาเราต้องซื้อหุ้นก่อน วันที่ 10 กันยาถึงจะได้เงินปันผลในงวดนั้นนะครับ PE ของหุ้นลิลลี่ก็อยู่ที่ 62 เท่านะครับ โอเคครับ ก็ อัปเดตหุ้นอเมริกา วันที่ 23 กรกฎาคม 2025 ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน Dime ไม่ว่าจะเป็นการฝากเงิน การถอนเงิน การแปลงเงินบาทเป็นดอลลาร์ การขายหุ้น การโอนเข้าบัญชีธนาคารเวลาขายหุ้น ผมได้ทำ playlist Dime ไว้แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยใครมีคำถามอะไรก็ คอมเมนต์พูดคุยได้เดี๋ยวว่างๆจะมาตอบนะครับไปแหละ